อ่ามาชั่วโมงที่สองของลับลวงพรางค่ะอ่านะคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความกันมาเยอะเลยนะคะไหลจนอ่านไม่ทันเลยนะคะนี่คุณประวิตรบอกว่าให้ใช้น้ำมันหมูสิแทนน้ำมันถ้าน้ำมันปาล์มถ้าแพง
อืม ค่ะ อืม อืม
น้ำมันหมูที่จริงๆเขาบอกว่าดีที่สุดเนาะเออ
อืม
แต่ว่ามันหมูก็แพงเหมือนกันนะเออกากกากหมูอะนะ
อร่อยด้วย ใช
ตั่ วมันเลย
แต่ว่าหมูมันแพงไหมล่ะตอนเนี้ย
หมูแพงพี่สองร้อยนิดๆละวันนั้นวันนั้นซื้อครึ่งโลเก้าสิบอันนี้คือหมูอันนี้นะหมูบดอ่ะวันนั้นซื้อครึ่งกิโลเก้าสิบห้าบาท
อืม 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 เหรอ
เออแต่ตอนนี้เขาบอกว่าขึ้นสองร้อยไปแล้วเนื้อหมูนะอืม
อ่า นี่คุณไมเนมบอกว่า คุณป้อมอยากเป็นนายกด้วยแรงยุ
อืม
เออ แล้วก็จือจุดแล้วกัน ยอมแตกกับน้อง
เออ
เพราะคนเจอจุด คนเจอจุดยุ เออ
เออ
แล้วก็ อ่า แล้วคนที่ยุอะนะ ก็รอถือดาบ
แทงลุงป้อมอีกที
แทงคุณป้อมอีกที
อ่า
เอ อ กลายเป็นตายอยู่ว่าไปเนี่ยจะแกไม่จำเป็นต้องแทงเลยนะ เพราะแกคุมอยู่เบื้องหลังได้
แกล้ม
ใช่ป่ะล่ะ
<laughs>
เราก็รู้กันอยู่
เออ
เรื่องของคุณป้อมเนี่ย <laughs> ยอมเสียน้องที่เป็นรักแท้มาคว้าคนจุดที่ไม่เคยรักใครจริง
คุณ
จบ
<laughs>
สุดท้ายป้อมก็จะไม่เหลือใครที่หวังดีอยู่ข้างกาย เฮ้อ
คุณคุณติวคุณตูนก็บอกสงสารลุงตู่ไว้ใจลุงป้อมแต่ไม่คิดว่าพี่หัวเรือจะเป็นหัวเรือใหญ่มาล้มน้องซะเองอืมอ่ะนะก็ถึงอยากบอกว่าก็อยากรู้ใจนายกเหมือนกันนะตอนนี้คิดอะไรอยู่แล้ววางแผนจะรับมือเรื่องนี้อย่างไร
อืม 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 อืม
คุณคุณอเดลบอกว่าถ้าพลังประชารัฐชูบิ๊กป้อมเป็นนายกเนี่ยเชื่อได้ว่ากลุ่มสามมิตรไม่น่าจะอยู่กับพลังประชารัฐ
อืม อืม
น่าจะออกไปหนุนลุงตู่ประมาณนี้หรือเปล่าอ่า
อืม นี่คุณเอ๊ะใช่ไหม ชื่อเอ๊ะเปล่าคะ
อ่า
เบื่อพวกนักการเมืองจังค่ะ มีแต่เรื่องต่อรองดีลกัน มีสำนึกเห็นแก่ประเทศชาติกันบ้างไหม เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยไม่รู้จะเลือกใครค่ะ แล้วก็ส่ง
อ่า
ติ๊กเกอร์มาแบบหน้าตาแบบหม่นหมองมากเลย
รู้สึก F เอฟ ซี ลุงตู่เราจะเยอะนะ ออกมาสะกิดลุงป้อมกันแขวะแขวะเหน็บเหน็บพลเอกประวิตรกันหลายคนเลยนะฮะ
คุณธงชัยบอกว่าถ้าพลเอกประวิตรอยากจะเป็นนายกแกก็ไม่ผิดอะไร พลเอกประยุทธ์ทำมาอะไรเนี่ย ทำไมทำท่านประวิตรก็เป็นนายกได้ก็เหมาะสมดีนี่คุณธงชัยออกมาเชียร์
อืม อ่ามีอ่ะแม่
อ่า
อ่าคุณประพรบอกว่าต่อให้คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นสามารถกว่าคนอื่นแต่ด้วยอายุและสังขารที่ไม่อำนวยปล่อยวางเถอะอ่านี่ก็เตือนลุงป้อมมานะบอกปล่อยวางเถอะ
อืม อืม คุณน้องพันธ์บอกว่านี่บอกแนวร่วมหนุนแต่สังคมเขาไม่สนับสนุนค่ะบิ๊กป้อม อยากให้ลุงตู่จบสวยๆเหมือนตอนที่ก้าวขึ้นมาแปดปีพอแล้วค่ะ
เออนี่ คือ
ไปอยู่เบื้องหลังดีกว่า
คือถ้า ถ้าพลเอกประวิตรแล้วก็หรือว่าทีมงานของพลเอกประวิตรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล้าพูดจริงๆอ่ะกับพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องให้พลเอกประวิตรคิดอะนะว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
ภาพของสังคมอ่ะมองพลเอกประวิตรว่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีใคร ไม่มีใครกล้าพูดหรอก
เออ
ก็รู้อยู่ <chuckles>
ก็นี่มีเราพูดเนี่ยแกเลยแกเลยไม่คุยกับเราเลยเจอหน้าก็ด่าก็บอกว่าคือ
อืม
คือต้องยอมรับบอกว่าอ่ะถ้าถ้าเปรียบเทียบระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยเอาแค่สองคนนี้ก่อนนะ
อืม อืม
คือคนต้องมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเหมาะกว่าอยู่แล้วแม้ว่าจะยอมรับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยโอเคเป็นผู้มีบารมีอยู่เบื้องหลังค้ำให้พลเอกประยุทธ์ได้มีความมั่นคงแต่คนจะเป็นนายกอ่ะมันก็ต้องแหมเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องมีความเป็นผู้นำมีอะไรแต่ว่าพลเอกประวิตรเองอ่ะอ่ะไม่รู้ไม่รู้หรือว่าขาก็เดินกระดกกระเด้งอย่างเงี้ยคนก็จะมองว่าไม่เหมาะอ่ะ
อืม ๆ อืม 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 อืม
แม้ว่าอ่ะอาจจะบอกว่าสมองยังดีอยู่ยังคิดนู่นคิดนี่เวลาประชุมยังรวดเร็วฉับไวอยู่แต่ว่ามันต้องมีเรื่องภาพลักษณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อืม
อันอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโจมตีลุงนะแต่ว่าเราก็อยากพูดตรงๆนะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมีแต่คนแบบอุ้ยนายเป็นได้นายเป็นได้อย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ประชุมเอเปกไง ประชุมเอเปก
เออ
ถ้าบิ๊กป้อมเป็นนายกอะ
เออก็แต่ตัวตัวเท่านี้ <laughs> เออเอานะก็แต่แหมพี่เขาบอกว่าดวงพลเอกประวิตรเนี่ยจะเป็นนายกไง
เออ ใครบอก
ดวงอ่ะดวงเดิมแต่เรียกว่ามันน่าจะเลยไปแล้วมันเลยมันเลยห้วงที่พลเอกประวิตรไปแล้ว
เออ อืม เพราะแบบนี้หรือเปล่า
แล้วก็สวใครอะกี้
<chuckles>
<coughs> เห็นข่าวแวบๆสว
เพราะแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยทำให้บิ๊กป้อมเนี่ย ออกมาอยากจะเป็นนายกเนี่ย
พี่แล้วแล้วกี้มีโหนสวใครนะที่บอกว่าจะมีดวงเปลี่ยนผู้นำในเดือนอะไรวะมิถุนายนใช่ไหมเออมิถุนายน
คุณ คุณวันชัยนะสิ สววันชัยอ่ะ สอนสิริอ่ะแต่เขาบอกนะ
อ่า
สววันชัย เดี๋ยวแกด่าอีก
เออยังไง
จริงอะแก คือแกเหมือนแกคุยกับพระไง แล้วรู้ใช่ไหมว่าแกเป็นลูกศิษย์ใคร
อ๋อ อ่า
เออ นั่นแหละ
นี่คุณคุณเล็กซี่คุณเล็กซี่นี่น่าจะเป็น
อืม
เอฟ ซี ลุงป้อมหรือเปล่าบอกว่าไม่เชื่อว่าบิ๊กป้อมอยากเป็นนายกถ้าเป็นน่ะเป็นไปแล้วอ่ะอันนี้ก็
อืม อืม
ก็ตรงกับคำพูดพลเอกประวิตรที่เคยพูดกับคนใกล้ชิดนะบอกโอ้ยถ้าเป็นน่ะเป็นไปนานแล้วแต่ไม่รู้ตอนไหนนะอ่า
อืม อืม <laughs>
<laughs> คุณอนุวัฒน์ลีลกุลบอกทหารยุคใหม่ข้าน้องฟ้องนายขายเพื่อนอันนี้เป็นมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะ
อืม อืม คุณลดาวันบอกว่าประชาชนจะร้องยี้นะคะ ถ้าดันบิ๊กป้อมขึ้นมาเป็นนายกมากกว่ามั้งคะ ทั้งตัวเองและคนรอบข้างที่เห็นที่เห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้
เออ นี่คุณ คุณคุณแอนคุณแอนคุณแอนประวัตินะบอกว่าลองนึกสภาพดูถ้าลุงป้อมเป็นนายกมีเวลามีแขกบ้านแขกแขกเมืองมาแล้วเดินเอ่อเดินต้อนรับเอาหายเดินต้อนรับเนี่ยจะยังไง
อืม อืม <chuckles> อา
<laughs> คือ คือซึ่งซึ่งตรงนี้นะพี่
อืม
ถ้าอ่ะอันนี้ให้ความเป็นธรรมพลเอกประวิตรนิดนึงตอนที่แกโดนปลดไม่ให้โดนปลดหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมตอนเปลี่ยนรัฐบาลคสชมาเป็นรัฐบาลหลังเลือกตั้งอ่ะแล้วเหลือรองนายกอย่างเดียวอ่ะแกเคยให้สัมภาษณ์ว่าเอ้าทำไมการที่ไม่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเพราะอะไรพลเอกประวิตรบอกว่า
อืม อา อืม อืม
ก็ดูฉันเนี่ยขาแบบเนี้ยฉันเดินกระยับกระยับไปเดินนำผู้นำเหล่าทัพเขามันน่าเกลียด
อืม อืม
แสดงว่าแกก็รู้ตัวเรื่องสภาพแกนะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะคิดว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วหรือเปล่า
อืม
ไป check up ร่างกาย
ไม่หรอก เพราะด้วยความที่ ก็อย่างที่บอกอะว่าคนรอบข้างเนี่ยพูดทุกวัน
เออ ใช่ใช่
ๆๆ แล้วก็ไปพูดเหมือนกับทำนองว่า ตอนนี้สถานการณ์คือเหมือนสังคมไม่ยอมรับ ไม่เอาบิ๊กตู่แล้วอา
ใช่กระแสไม่ดีใช่
เหมือนกับตอนช่วง เหมือนตอนช่วงเลือกตั้งอะเนี่ย ที่มีบทวิเคราะห์เขาลงไว้เลยบอกว่าเนี่ย แกก็ไปเชื่อคนรอบข้างนะว่า เฮ้ย แบบคนเขาไม่เอาบิ๊กตู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เลยมีการชูบิ๊กป้อมขึ้นมา
ใช่คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบบิ๊กตู่ขาลงอะไรเงี้ยบิ๊กตู่ขาลงแล้วกระแสไม่ได้แล้วถ้าพลังประชารัฐยังชูบิ๊กตู่อยู่เนี่ยไม่ไปไม่รอดแน่
อาๆ ๆ อืมๆ อา อา
นั่นแหละมันก็เป็นช่วงนั้นแหละแต่เราก็จะเห็นนะว่าท่ามกลางสิ่งที่นะโอเคมันไม่เป็นจริงๆมันไม่เป็นผลดีต่อพลเอกประวิตรเลยเพราะว่าจะยิ่งทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยโดนกระหน่ำมากขึ้นว่าหูคนถามเนี่ยเหรอจะเป็นนายก
อืม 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 ใช่ อืม แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าแกจะต้องยืนออกมาอยู่
เออ อ่า
ตรงกลาง และทุกอย่างเนี่ยรุมเร้าเข้าตัวแก แกจะรับไหวไหมอะ?
ใช่แค่แกเจอพวกเรานักข่าวถามทุกวันแกยังเครียดเลยนะแก
เออ คือมาถึงวันนี้เนี่ยถามว่านายกเนี่ยรับกระแสกดดันต่าง ๆ ได้ไหม เมื่อก่อนเราคิดว่า เฮ้ย แกไม่น่าจะรับได้นะ
ใช่แกก็ปรับตัว
แต่มาถึงวันนี้เออแกก็ได้พิสูจน์แล้วว่า แกรับกระแสกดดันได้ทุกรูปแบบเลยอะ คือตอนนี้แกเผชิญมาทุกรูปแบบแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พลเอกประวิตรนี่สิเพราะพลเอกประวิตรเนี่ยคนละสไตล์เลยนะ
เพราะฉะนั้น อ่ะ เออ ใช่เป็นคนที่แบบเก็บเขาเรียกว่าอะไรเก็บเก็บความรู้สึกไม่ค่อยอยู่อ่ะ
แกรับแต่เรื่องดี ๆอะ และเป็น เออ เป็นคนที่รับแต่เรื่องดี ๆ เคยชินกับการรับแต่เรื่องดี ๆ
อ่ะอันนี้ก็จริงพี่เพราะว่าอย่างบางเรื่องเนี่ยเฮ้ยอย่าอ่าเวลาอ่าเราถามที่พอดีเรามีประเด็นประเด็นเนี้ยเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากแบบ
อืม อืม อืม
อ่าถามพลเอกประวิตร
อืม
แบบว่าทีมงานจะบอกว่าอุ้ยนายอารมณ์เสียแน่เลยเรื่องนี้เอ้าก็ต้องถามอะอารมณ์เสีย
อือๆ อืม
ใช่ไหมคือแบบกลัวนายอารมณ์เสียอะไรประมาณเนี้ยเออแต่หน้าที่เราอ่ะเราก็ต้องถามไงโดนด่าก็เราก็โดนด่าเองอยู่แล้วไงเออ
อืม อืม
แต่ว่าแน่นอนเลยกระแสพลเอกประวิตรแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้พลเอกประยุทธ์โอเคแม้จะดูแหมอะไรอาจจะเครียดหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ไม่ไว้วางใจหรือว่าหวาดระแวงพี่มากขึ้นแต่ว่า
อืม อืม
มันก็เป็นผลที่ทำให้คนเริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์น่าจะอยู่กับพลเอกประยุทธ์จะดีกว่าอยู่กับพลเอกประวิตรหรือเปล่านะนี่ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่เราก็จะเห็นอีกอีกมุมหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้ามีข่าวว่าพี่อยากเป็นนายกแล้วพลเอกประยุทธ์บอกอ่ะงั้นฉันถอยให้ละกันฉันยอมลงสบายๆพี่ป้อมขึ้นมามันก็ไม่ใช่ไงใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์อ่ะก็สู้นะอย่างการที่ไปลงพื้นที่ภาคใต้โอเคอาจจะเป็นเรื่องการวางอ่าการทำงานก็ตามแต่ว่าการเลือกไปที่พื้นที่อ่ะโอ้โหเสียงเชียร์มันดังมากนะ
อืม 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 ๆ
คือจะมองว่าเป็นหน้าม้าจัดตั้งมันไม่ใช่ไงมันเกินมันเกินระดับของการเป็นหน้าม้าจัดตั้งโอ้โหแบบ
อืม
เสียงแบบอื้ออื้อลุงตู่สู้สู้เชียร์เชียร์คือชาวบ้านแล้วเป็นพ่อแม่ค้าพ่อค้าชาวบ้านทั้งนั้นเลยไงก็แบบโอ้โหก็คือมันก็ทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ย
อืม อือ ๆ อืม อืม มันไม่ได้เป็นอย่างที่
เออประชาชนยังยังยังรักลุงตู่อยู่
เอ อ ๆ ๆ แต่ว่ามันก็ในพื้นที่ภาคใต้ไง
ใช่ก็คือ
แต่ถ้าพูดถึงในพื้นที่กรุงเทพเองเนี่ย บางส่วนน่ะ พวกบรรดา สส เองเขาก็บอกเหมือนกันนะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงพี่โพโพเขาบอกเลยว่าอย่างน้อยเนี่ย
อืม
เอฟ ซี ลุงตู่ในกทมเนี่ยอย่างน้อย
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
นี่ต้องรอทางเหนือและอีสาน
เออ
อืมว่ายังไง
ซึ่ง เอออันเนี้ยก็นะแต่เราก็เชื่อว่าเดี๋ยวพี่น้องเขาคงต้องคุยกันแหละเขาคุยกันสองคน
อืม อืม นี่แต่ว่ามีอยู่ประเด็นหนึ่ง
อืม
ที่วันนี้ป๋าเปลวเขียนถึง ก็คือเรื่องของพลเอกวิทย์
อ่า
กับนายก
ค่ะ
เออ ก็เลยทำให้สงสัยมาก คือผู้ฟังคือป๋าเนี่ยเขียนมาทำนองว่า
อ่า
คือเขียนมุ่งไปที่ตัวของพลเอกวิทย์อะว่า เฮ้ย มันมีอะไรแบบอยู่ในใจหรือเปล่า ระหว่าง
อ่า
ระหว่างตัวพลเอกวิทย์เองกับนายกเนี่ย สมัยแย่งกันนั่งเก้าอี้ผบ.
อ่าอ่าอ่า
เออเลยมาถามเล็ก อ่ะเล็กพูดดีเรื่องนี้อยากรู้มากๆ
คือคือตอนตอนนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบิ๊กป๊อกเป็นผบทบใช่ไหมแกนั่งสองปีตอนนั้นยุครัฐบาลประชาธิปัตย์
อืม อืม ใช่ คุณอภิสิทธิ์
อ่า
คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกอืม
คุณอภิสิทธิ์นายกแล้วก็พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
และรัฐมนตรีกลาโหมอ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ่าถ้าถ้ามุมมองนักข่าวนะเรามองพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้กันว่าเขาก็ตามไล่กันมาใช่ไหมแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวว่าเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์มีอายุราชการเหลือถึงสี่ปี
อืม อ่า อืม อืม
และเป็นรุ่นน้องเตรียมทหารสิบสองก็เลยมีข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ยอยากจะให้บิ๊กน้อยพลเอกวิชเนี่ย
อืม ขึ้นเป็นผบ.
เป็นผบทบสักปีหนึ่งก่อนเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ด้วยแต่ปรากฏว่าพลเอกอนุพงษ์เนี่ยไม่เอา
อืม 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 อืม
เออก็คือยังยืนยันว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่คือจริงๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยแนวร่วมเยอะสนับสนุนคือไม่ใช่แค่พลเอกอนุพงษ์ที่เป็นผบทบหนุน
อืม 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 อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยองคาพยพอะไรก็คือสนับสนุนน่ะคือเอาว่าเป็นดาวรุ่ง
อืม มาตามลายด้วย
ใช่คือตำแหน่งคือคนที่จะเป็นผบทบเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นแม่ทัพ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพลเอกวิชเนี่ยแกไม่ได้เป็นแม่ทัพ
อืม
แล้วคือเส้นทางเดินเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าตาม tradition เลยอ่ะ
อืม
ผู้พันผู้การผบพลแม่ทัพห้าเสือ
อืม อืม
แต่ว่าบิ๊กน้อยเนี่ยแกไปเสียจังหวะแกอาจเป็นผู้พันเป็นผู้การแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบระดับอ่าเป็นผบมทบสิบเอ็ดแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแม่ทัพอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็เสียเปรียบในแง่ของเส้นทางการเดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พลเอกอนุพงศ์ก็เลยไม่หนุนก็เลยอาจเกิดความคลางแคลงใจกันอ่าตั้งแต่นั้นแต่จริงๆแล้วก็คงจะมีเรื่องคลางแคลงใจเรื่องอื่นแหละนะนี่ก็เลยทำให้พลเอกวิชกับทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป๊อกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะจะนี่กันเท่าไหร่
อืม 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 เพราะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเออพลเอกวิทย์ถึงเข้าขากันกับร้อยเอกธรรมนัสได้
<laughs>
<chuckles> แบบสนิทใจอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแล้วที่สำคัญนะพี่คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งด้วยนะพี่
<chuckles> อืม
รอบตัวพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
ใครที่อยู่กับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้จะมาอยู่กับพลเอกประวิตรหมดเลย
อืม ก็แสดงว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่เอา
อ่ะ ใช่คือเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นน้องเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรแต่อยู่กับบิ๊กตู่ไม่ได้คือไม่เอาบิ๊กตู่อะไรอย่างนั้นน่ะก็จะมีอ่ะอย่างใครอ่ะบิ๊กบี้พลเอกอ่าสิริชัยดิษฐกุลจำได้มาที่เป็นรัฐมนตรีแรงงานแล้วลาออกอ่ะลาออกในรัฐบาลคสชนี่ก็เป็นน้องรักพลเอกประวิตรก็ยังอยู่ในมาช่วยงานในมูลนิธิหรือแม้แต่บิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ยคนอาจจะมองว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับนายกแต่ว่าก็เป็นเหมือนก็ไม่เต็มร้อยกันอ่ะเออมันก็มีความรู้สึกคาใจกันอยู่หลายๆเรื่องแล้วก็มีอีกหลายท่านอ่ะคนคือใครที่ไม่ได้รับการสนับสนุนในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะมาอยู่กับพลเอกประวิตรหมดเลย
เออ อืม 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 ๆ อืม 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 อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่า
อ่า
สิ่งต่าง ๆ คำพุ่งคำพูดอะไรต่าง ๆ ที่พรั่งพรูออกมาจากคนรอบข้างเนี่ย จะออกมาในแนวไหนในโทนไหน
ใช่ เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคือคนที่อยู่ข้างๆพลเอกประวิตรน่ะก็คือคนที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ซะเยอะด้วยอ่าหรือแม้แต่น้องชาย
อืม อืม เออๆๆๆอืม เออ น้องชายที่แบบ อื้อฮือ
<laughs> พี่ก็
เข้าคู่กันกับร้อยเอกธรรมนัสแบบ
ก็ ก็มีมีถึงขั้นตอนนั้นน่ะตอนที่
อืม อืม
ร้อยเอกธรรมนัสจะล้มนายกสี่กันยาในสภาตอนนู้นน่ะ
อืม อืม ๆ ก็นี่แหละ
ใช่แล้วก็มีข่าวว่า
ถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญเลย
ไปพาดพิงท่านบิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายถึงขั้นที่มีรายงานข่าวจากฝั่งนายกเลยนะว่า
อืม อืม อืม
ลุงตู่เนี่ยโทรไปหาพี่ป๊อตเลยแล้วบอกโทรไปถามเลยว่าเฮ้ยไปร่วมกับไอ้นัทด้วยเหรอ
อืม อืม
แต่พี่ป๊อตเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าปฏิเสธอะไรเงี้ยแต่ว่าคำพูดของท่านนายกที่พูดเนี่ยปรากฏพี่บิ๊กป๊อตเนี่ยไปเล่าให้ลุงตู่ไอ้ลุงป้อมฟังเหมือนไปฟ้องพี่อะ
อืม อืม อืม
ว่านายกโทรมาด่า
อืม
ก็เริ่มเริ่มรู้สึกแบบช่วงนั้นเขายิ่งแบบงอนๆกันอยู่ด้วยก็เพิ่มอุณหภูมิระหว่างพี่น้องกันมากขึ้นโอ้โหเนี่ยแหละแต่ตอนนี้ก็คือท่านพัชรวาทเนี่ยก็เหมือนแยกไปอยู่ไปหนุนอยู่ข้างหลังพรรคเศรษฐกิจไทยตอนที่เขาแยกกันนะใช่ไหมแต่เพียงแต่ไม่เปิดชื่อ
อืมๆ อืม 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 ว่าไปมันก็มาจากจุดนั้นแหละเนาะ
เออ
คือมาจากจุดนั้นที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเนี่ย
อืม
มาจนถึงวันนี้เพราะว่า อ้าว ในเมื่อพลเอกประวิตรเองก็รู้อยู่
อ่า
ว่าเนี่ยน้องชายแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสอะไรเงี้ย
น้องๆ
เออเนี่ยก็แบบร่วมกันโค่นล้มตัวนายกรัฐมนตรีอะ
เออ
แล้วพอบรรดาทีมนายกเอยนายกเองก็บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เออ
แต่พลเอกประวิตรเนี่ยเลือกที่จะเชื่อร้อยเอกธรรมนัส
อืม
แล้วก็เก็บร้อยเอกธรรมนัสเอาไว้
เออ
อ่ะ และแถม
อ่า
ไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทย ถามก็รู้ๆกันอยู่กับความเคลื่อนไหวของพรรคพรรคนี้ในการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ว่ามันเป็นไปยังไง
แล้วแล้วที่เราได้ยินจากคนใกล้ๆพลเอกประวิตรก็จะบอกว่าไอ้ตู่เนี่ยขอขออนุญาตนะอันนี้เสียงในฟิล์มนะตู่เนี่ยชอบเชื่อคนง่ายเออแบบคือใช่ไหมแบบเวลามีคนไป
เออ อืม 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 <laughs> อาๆ
ไปอะไรเงี้ยพลเอกประวิตรก็จะไม่เชื่อฝั่งพลเอกประยุทธ์จะเชื่ออีกฝั่งนึงว่าไอ้ตู่เนี่ยใครไปเล่าให้มันฟังว่าแบบมันแบบนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยจะบ่นๆอย่างนี้เสมอเหมือนบอกว่านายกอ่ะหูเบาอะไรประมาณเนี้ยอันอันนี้เป็นแหล่งข่าวนะซึ่งอาจจะไม่จริงก็ได้เดี๋ยวออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กป้อมจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่เคยว่านายกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแหล่งข่าวเล่ามา
อืม อืมๆ อืม <chuckles> อา เออๆ ๆ <chuckles> เออ อา ๆ อืม <chuckles> อืม อืม อื แต่คำพูดคำนี้กลับสะท้อนไป <chuckles> กลับไปที่ตัวแก
เออ เออเออนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles> อืม
มันก็เลยเขาเรียกว่ามันมีพื้นอยู่แล้วไงมันมีพื้นฐานเรื่องความขัดแย้งเรื่องอะไรอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
แล้วพลเอกประวิตรก็อยู่แน่นอนว่าคือคนรอบข้างเนี่ยมันก็มีผลแหละทำให้คิดใช่ไหมอย่างเราเนี่ยพี่อยู่ๆอ่ะเฮ้ยเธอสวยพูดทุกวันว่าเราสวยอย่างเงี้ยแม่งเราก็จ้องกระจก
อืม <laughs> ทำไมต้องยกตัวอย่างอันนี้ด้วย
ไม่คือ
<laughs>
คือก็คือจะให้เห็นว่ามันไม่จริงแล้วเราไปเชื่อเคลิ้มไงเราอาจจะคิดว่าเฮ้ย
อ้าว อืม ถ้าเราฟังทุกวัน ๆ ใช่ไหมเออ
เออใช่หรือว่าหรือว่าเราสวยว่าเราเริ่มเราเริ่มส่องกระจกซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
เราต้องสวยแน่ ๆอะไรงี้ใช่เปล่า <laughs> เออๆอ๋อ
เออ
กำลังจะบอกว่าเนี่ย โอ้โฮ เนี่ย ท่านต้องเป็นนายกได้แน่ ๆ เลยท่านต้องเป็นนายก
เออลุง
ท่านเป็นนายก คิดดูสิฟังมา แปด ปีแล้วอะ
ใช่อ่ะพี่ถ้าลึกๆแล้วอ่ะบิ๊กป้อมก็ต้องคิดว่าคือเป็นน่ะได้แต่อาจจะสังขารไม่เอื้ออำนวยสุขภาพไม่เอื้ออำนวยไงคือเล็กอะยังเชื่อว่าบิ๊กป้อมเนี่ยคงอยากจะเลือกแบบเป็นผู้สร้างนายกมากกว่าไงแต่เพียงแต่สถานการณ์หนึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเฮ้ย
เออ อืม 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 อืม
เนี่ยอย่างอย่างบิ๊กน้อยเนี่ยบอกเลยบอกว่าเนี่ยเพื่อที่มาช่วยประเทศในช่วงนี้โอ้โหเหมือนแบบคือไม่มองใครเลยมองพลเอกประวิตร
<chuckles> เหมือนเป็นฮีโรเลยนะเนี่ย
เออแบบว่าโอ้โหไม่คือแล้วอย่างคนที่มาพูดเป็นร้อยเอกธรรมนัสอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
โอ้โหนี่ในในเฟซเราเนี่ยก็เพียบเลยแป้งมาเลยแป้งแป้งหนุนป้อมเนี่ยแล้วมันจะไปรอดไหมถ้าแป้งหนุนป้อมอันนี้นะคุณคุณผู้ฟังหลายท่านลองไปไล่อ่านดูนะคะมีก็พูดมาในลักษณะนี้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
นะคะอืมนี่แหละโอ้โหนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะติดตามดูนะว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยท่ามกลางกระแสข่าวแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องคุยอะไรกันยังไงแต่ถ้าไม่คุยนี่คือ
อืม อืม
นะถ้าต่างคนต่างเงียบหรือว่านายกไม่เข้าหาพลเอกประวิตรหรือไม่คุยอะไรกันเนี่ยมันก็มันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดความวุ่นวายความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในต่อไปนี่นะพี่เด้งอืมนี่แหละโอ้โหนี่คุณ
อืม เออ นี่คุณพลเอสนะ ออกมาบอกว่าบิ๊กป๊อกว่ายังไงครับเนี่ยเรื่องความเคลื่อนไหว เมื่อวานที่จะโค่นบิ๊กตู่เอาบิ๊กป้อมขึ้นเนี่ย แกน่าจะต้องมีบทบาทบางอย่างบ้างนะครับ
ใครพี่ป๊อกเหรอบิ๊กป๊อกเหรอ
เออพลเอกอนุพงษ์เงียบเลย แต่ไงพลเอกอนุพงษ์ก็ยืนเคียงข้างนายกอยู่แล้ว
ก็อยู่ฝั่ง ใช่แต่เพียงแต่ว่าเขาเขาเขาฉลาดไงพี่เขาเขาแบบอยู่เบื้องหลังโดยไม่ออกหน้าแล้วก็จะเหมือนอ่า
อืม อืม
distance ตัวเองจากจากจากภาพนะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็คงยังคงช่วยพลเอกประยุทธ์อยู่คุณบุตร
อืม พรรคแรมโบ้จะได้เกิดไหม คุณธงชัยถาม
ก็นี่แหละ
มีอยู่แล้ว
ก็พี่เนี่ยมารอดูเนี่ยแหละถ้าพี่น้องตกลงกันไม่ได้หรือว่าถ้าขัดแย้งกัน
อืม อ่า
ขนาดนี้เนี่ยก็พลเอกประยุทธ์อาจจะต้อง
พอรอตอนนี้คือรอ รออภิปราย
ใช่
รอดูสถานการณ์การเมืองคือ
อาจจะต้องใช้บริการ
เหมือนนายกแบบไม่รีบอะเนาะ
ใช
ค่อย่เป็นค่อยไป เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นไง
ใช่ฮะ
อืม
คุณบุษรินบอกว่าถ้าให้บิ๊กป้อมเป็นนายกไม่ไม่เลือกพลังประชารัฐค่ะ
อืม
<laughs> เอ่อคุณดีดีดีบอกว่าจริงๆถ้าเลือกได้อยากให้ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์คงไม่อยากเป็นหรอกนะไม่อยากรับตำแหน่งใดๆอยากเกษียณอยู่กับครอบครัวสบายๆนะเอ่อแล้วก็แต่ตอนนี้ขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้อ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม อืม
อืมอ่าทุกขั้นตอนโอ้นี่คอมเมนต์กันมาเหมือนเป็นบทวิเคราะห์เลยนะเนี่ย
เหรอนี่คือหลายคนเนี่ยส่งความเห็นกันเข้ามาแล้วบอกไม่ต้องอ่านออกอากาศก็ได้นะคะ
ยาวเลยก็มีนะ <laughs> เออ
<laughs> นี่มี มีค่ะเนี่ย คุณนิน คุณนิน คุณนินเนี่ยบอกว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนจะตายอยู่แล้ว มาแย่งเป็นนายกกันอีก ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ
เออเนี่ยมัน
แก่แล้วไม่เจียม
พี่อันเนี้ยมันก็จะผลผลอ่ะผลเสียจริงๆผลเสียกับพลเอกประวิตรนะก็มีผลเสียกับพลเอกประยุทธ์ก็มีแต่ผลเสียกับภาพของทั้งพี่น้องเนี่ยคือแย่งกันเองไง
อืม เออ อืม อืม อืม
ก็คือเสียทั้งคู่
อืม
อ่ะคุณประพรแซวมาบอกว่าคุณวาสนาหูใหญ่มากเพิ่งสังเกตโงเห้งดี
<laughs>
ไม่ใช่หูใหญ่ค่ะหูกลาง
<laughs>
คือเป็นคนผมผมเล็กไงผมรีบแล้วหูมันชอบโผล่เป็นคนหูกลางฉลาดเวลาเอาเข้าข้างตัวเองก็จะบอกว่าหูกลางและฉลาดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
คุณขำคุณออดอะบอกว่า
เออ
สภาพ <laughs>
สภาพ ว่าเราก็คิดถึง ท่านสองสองอะไรนะที่
หายไปเลยอะ
เออไม่น่าเชื่อเนาะแต่ว่าก็คงเขายังอยู่ในนี่อยู่แหละแต่เพียงแต่เราไม่ได้เข้าไปดูอืม
<chuckles> อืม โอ้นี่กองเชียร์นายกเนี่ยมากันเพียบเลยนะเนี่ย
เออ
คุณมิตรสบายสบายบอกว่าพรรคไหนให้ลุงตู่เป็นนายกก็เลือกพรรคนั้นแหละครับ
เอออันนี้คุณเกรียงศักดิ์บอกว่าถ้าลุงป้อมเป็นนายกจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้อีกไหมอาจจะตอบ
เออเนี่ยนะเออหลายคนจะบอกอย่างงี้
อาจจะตอบว่าไม่ได้รับรายงานเรียน
<chuckles> แต่คุณประเสริฐก็เชียร์นะ บอกลุงป้อมเนี่ยเหมาะสมที่สุดครับ อันนี้พูดจริงๆหรือเปล่า
<laughs> เออ
<laughs> อ่ะได้เวลาพักแล้วเล็กอืม
อ้าวเหรอเออโอเคอ่ะงั้นเราไปพักฟังข่าวกันก่อนค่ะ